คุณเอริก
ครับ
เดือนธันวาคมแล้วนะครับ
อ๋อนั่นสิครับ
ไม่หนาวเลยครับเนี่ย
วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสอบอุ่นออกนะครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่ายังใส่ชุดแบบนี้ไปได้อีกสักพักนะครับ นะจริงๆนะ
<laughs> เอ
ไม่หนาว
ผมว่ามันหนาวออกนะ
ไม่ละครับ
งั้นวันนี้คุณเอริกอยากจะไปที่ไหนเหรอครับ
วันนี้นะครับ จริงๆแล้วที่ เคนยา
อืม
มีของที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้เยอะแยะเลยนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับเนี่ย ดูนี่ครับนี่เห็นไหม
อ๋ออ๋อ
อันนี้อะไรรู้ไหม
อันนี้ก็ง่ามหนังสติ๊กใช่ปะล่ะ
ง่ามหนังสติ๊กครับใช่
ไว้ยิงใช่ไหมะ
คือว่านะตัวง่ามเนี่ยทำมาจากยางรถบรรทุกที่ไว้ใส่อากาศเข้าไปนะครับ
อ่า
เราก็เอามันมาตัดให้เป็นรูปตัววีแบบนี้ครับจากนั้นก็เอาหนังยางมาติดสองข้าง
อ๋อ เออเออ
ส่วนตรงนี้ก็ทำมาจากหนังของสัตว์อย่างพวกแพะนะครับนี่ครับเอามาติดลงไป
อ๋อ
ก็เสร็จแล้วนี่ เห็นไหมฮะ
อืม
ที่แอฟริกามีลิงบาบูนครับลิงครับแล้วก็นกครับทำความเสียหายพืชผลมากเลยมันมากินพืชที่ปลูกไว้
อืมอืม เออ ลิงบาบูน นก เออ อ๋อมันมากินสินะอืม
ครับก็ยิงเลยครับ
ก็เอาไว้ไล่ยิงมันใช่ไหมะ
แล้วอย่างลิงบาบูนที่โดนยิงมันก็จะไม่กลับมาอีกไงล่ะครับ
เอ๊ะได้ผลดีเลยนะครับ
ครับถ้าเรามีของที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ก็อยากจะให้เอามาลองใช้ครับ คือผมก็คิดว่า
อืม
อยากจะสื่อให้คนญี่ปุ่นได้ลองทำของที่คล้ายๆแบบนี้ดูบ้างนะครับ มันมีประโยชน์ครับ
ที่ญี่ปุ่นก็มีนะมีเยอะเลยด้วย
อ๋ออย่างนั้นแหละครับ
อย่างเช่น
ครับ
วันนี้เราจะพาไปดูของที่นำกลับมาใช้ได้ใหม่กันดีไหมครับเราจัด
ครับ ดีครับเอาพร้อมแล้วเราจัดให้
ให้
แขกรับเชิญของเราในวันนี้คือ คุณเอริก ชาวเคนยา ประเทศเคนยาบ้านเกิดของคุณเอริกผู้มีเชื้อสายของชนเผ่ามาไซนั้น ตั้งอยู่ที่ทางแอฟริกาตะวันออก เป็นที่ที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย ที่รถอิคิตะการิโนะจะพาเราไปก็คือเขตโซเรียเมืองโชบาระ ที่เมืองนี้จะมีการนำของกลับมาใช้ใหม่แบบไหนกันนะ
ดูนี่สิครับคุณชิบะตะเห็นไหมครับนี่มัน
เออเออ
เตาแบบอีโคใช่ไหมครับเนี่ย
เขียนว่ามาทำเตาอีโคกันเถอะ คงจะเอาอะไรสักอย่าง
ครับ
กลับมาใช้ใหม่ทำเป็นเตาแบบรักธรรมชาตินะนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับจามโบั
สวัสดีคร บชุดอะไรครับเนี่ย
อ๋อนี่มาจากเคนยานะครับ
อ๋อยอดเลยนะครับ
ครับ
โอ้
ยินดีต้อนรับนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณพ่อครับ
ครับ ครับผม
คือเมื่อกี้
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ตรงข้างล่างเนี่ย
ครับ
มันมีป้ายเขียนเอาไว้ว่าเตา eco นะครับมันยังไงฮะ
ครับผม ใช่แล้วครับ
คนที่ทำเตาแบบ eco คือ
ใช่ครับ
คุณพ่อเองเหรอครับ
พวก ใช่แล้วครับพวกเราทำเองครับไม่ใช่ผมคนเดียวมีคนมาช่วยทำกันด้วยนะครับ
อ๋อเตาอีโคเหรอครับ
ครับแบบ eco
ครับเป็นเตาแบบไหนเหรอครับ
เป็นเตาที่ใช้เชื้อเพลิงน้อยและไม่มีควันออกมาไฟแรงสามารถเผาไหม้ได้เต็มที่และใช้ฟืนแค่ 6% ของเตาธรรมดาเท่านั้นนะครับ
จริงเหรอครับ
เอ
จริงๆครับ
โอ้โหยอด
๊ะ
ครับ
เลยมาเตาอีโคเนี่ย
แบบ eco
ครับครับ
นะครับอ๋อ
ว้าว เตาแบบ eco น่าสนใจจังเลย มันทำมาจากอะไรกันนะ
เอ๊ะสุดยอดอ่ะ
ใช้ 2ถังนะครับจะเอาไว้ใส่น้ำมันเอาถังสี2ถังมาทำ
ครับ
แล้วก็ปล่องไฟที่ใช้กันในบ้านนะครับ
อ๋อครับครับ
ตัวปล่องไฟนี้เราจะใช้ประมาณ3อันมาติดไว้นะครับ เป็นที่นิยมมากเลยเมื่อวานก็มีคนจากฮิโรชิมาประมาณ14คน6กลุ่มนะครับมาฝึกทำกันด้วยนะครับ
อืม
แล้วเตานี้จะใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะ
อันนี้ก็คือขี้เลื่อยที่ได้มาจากตอนที่ช่างไม้สายไม้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นน้ำมันที่ใช้ทอดแล้วเอามาผสมกับขี้เลื่อย
อ๋อ
ทำเป็นเชื้อไฟ
เอ๊ะ
เวลาจุดไฟเราก็เอาขี้เลื่อยนี้เทลงไปแค่พอประมาณนะครับจากนั้นก็จุดไฟด้วยปืนจุดไฟ
อืมอืม
แบบนี้
จุดติดด้วยเหรอครับ
จุดติดครับ พอไฟจุดติดแล้ว
อืม เอ๊ะติดแล้วเหรอฮะ
ครับ
ติดเร็วนะครับเนี่ย
ยอดเลยอะจุดติดแล้ว ไฟค่อนข้างแรงเลยนะครับ
ครับ จากนั้นก็ใส่ฟืนลงไปนะครับ
โอ้ครับใส่ในแนวตั้งนะครับ
เอ๊ะใส่ฟืนตรงนั้นเหรอครับ
ครับ
ง่ายจังเลยอะ
ครับผม ดูตรงนี้ด้วยนะครับมีความร้อนออกมาเต็มที่เลยครับจริงๆแล้วใช้ฟืนอะไรก็ได้ที่
ครับโอ้ใส่แนวนี้
อ๋อ
เป็นแท่งๆอย่างตะเกียบก็ได้นะครับ
โอ
พอมั้นไหม้สักนิดแล้วก็ให้ใส่ฟืนอันที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดจากด้านหลังนี้ตอนนี้ถึงจะเผาไม่อยู่แต่ไม่มีควันเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ ไม่มีเลยครับ
ใช่
ไฟจะแรงขึ้นนะครับ
ยอดเลยนะครับดูปลอดภัยดีนะครับไม่ต้องกลัวมันจะระเบิดด้วยนะ
โอ้แจ๋วเลยอะ จริง
ครับ
ครับแบบนี้
ด้วยคืออันนี้มันร้อนได้ขนาดไหนเหรอครับ
อ๋อก็ไม่เคยลองวัดดูนะครับคงสัก600องศาขึ้นไปครับ
600 องศา
โอ้
ประมาณนั้นนะครับ
อย่างนี้นี่เองนะ
เรารณรงค์ให้มีเตาอีโคบ้านละ1หลังนะครับเวลาเกิดภัยธรรมชาติไฟฟ้าถูกตัดหรือเวลาแก๊สหมดถ้า
โอ้ยอดเลย
อืม
มีเตานี้อยู่ด้วยก็จะทำให้อุ่นใจครับ
เตา eco แบบประหยัดพลังงานนั้นเป็นเตาที่ทำมือได้เองจากถังสีไม่ได้ใช้แล้วและปล่องไฟสแตนเลส เพียงแค่เจาะรูเอาไว้บนถังสีและประกอบเข้ากับปล่องไฟ ส่วนเชื้อเพลิงก็ใส่ลงไปในถังแล้วปิดฝาไว้ เพียงเท่านี้ก็ได้เตาทำเองที่ง่ายแสนง่าย วิธีการทำนั้นเรียนรู้ได้จากคุณวาดะโดยใช้เวลาเพียงแค่1 ชั่วโมง ไม่ว่าใครก็ทำเองได้ง่ายๆ น้ำหนักเพียง 5 กิโลกรัมเคลื่อนย้ายได้ง่าย ใช้เชื้อเพลิงแค่เล็กน้อยก็สามารถให้ไฟที่แรงได้ เป็นเตาที่สุดยอดจริงๆ ผู้ที่รณรงค์ให้ใช้เตาแบบอีโคให้เป็นที่แพร่หลายและอยากบอกต่อความสนุกของการใช้ชีวิตในเขตป่าเขา และการเพาะปลูกก็คือคุณวาดะโยชิฮารุ ที่ด้านหลังของบ้านจะมีวัตถุดิบสำหรับทำเป็นเชื้อเพลิงให้เตาอีโคเก็บเอาไว้ใช้เอง และนี่ก็คือบ้านของคุณวาดะที่เป็นเกษตรกรมารุ่นต่อรุ่น ขอเข้าไปในบ้านหน่อยนะคะ
เอ๊ะนี่ฟักทองเหรอครับ
ครับ ฟักทองครับถ้าเอาของคมๆไปแกะที่ผลฟักทองไว้ประมาณ1 อาทิตย์เปลือกมันก็จะนูนขึ้นมาเป็นแบบนั้นครับมันซ่อมตัวเองนะครับ
อืม เอ๊ะ โอ้ยเอามีดแกะสลักลงไปบนผลแล้วเปลือกมันก็จะนูนลอยขึ้นมา
ครับ
โอ้ยอดเลยนะครับ
แบบนี้
ครับ
ลองดูนี่สิครับเนี่ยครับ
ว้าว สุดยอดอ่ะ
เป็นตัวอักษรที่สวยจัง
หัวของพืชที่ทำด้วยหัวตัวเอง
อ๋อ
แต่งหัวพืชจากหัวคิดตัว
เดี๋ยวนี้มีแต่
ครับครับ
เองยอดเลย
คนใช้ฟักทองพลาสติกกันทั้งนั้นนะครับแบบนั้นมันน่าจะเสียดายนะครับ อันนี้นะถ้ามาใช้ในงานฮาโลวีนผมว่ามันน่าสนใจมากเลยจริงๆนะครับ
ครับ
น่าสนใจมากกว่า ของที่ทำจากพลาสติกนะครับ
ห้องบนชั้นสองที่ติดตั้งเตาแบบฝังพื้นแบบญี่ปุ่นนั้น ก็มีของที่เป็นมิตรกับธรรมชาติอยู่อีกด้วย
ดูนี่สิครับนี่ดูที่กำแพงสิครับที่เคนยาก็มีแบบนี้เหมือนกัน
ก็ตกแต่งกำแพงด้วยทำเป็นสีขาวครับ
เจอของที่เหมือนกับเคนยาแล้ว
ใช่เหมือนกันเลยล่ะครับเนี่ย
สมัยก่อนที่ไม่มีแหล่งพลังงานใช้ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ
เมื่อก่อนทุกประเทศเลยก็ว่าได้
ครับ
อ๋อ
เนาะ
ใช้พวกหญ้าธรรมชาตินะครับเอาดินมาผสมกันกับฟางข้าวครับ
อืม
กำแพงนี้นะครับเวลาที่อุ่นเนี่ยเวลาหน้าร้อนมันจะดูดความร้อนเอาไว้เพราะงั้นเวลาหน้าหนาวมันจะปล่อยความร้อนออกมาให้ความอบอุ่นดีมากเลยล่ะครับ
อย่างนี้นี่เอง
ครับแบบธรรมชาติครับอ๋อแล้วนี่ก็คืออะไร
อืม
อ๋อครับอันนี้เอาไว้แบกไม้ครับแบกพวกฟืนเรียกว่าที่หาฟืน
ครับเนี่ย ฮะ เอาที่หาฟืนนะครับ
เราใช้ส่วนที่ยึดไม้ของที่แบกฟืนมาทำเป็นชั้นวางของนะครับแน่นอนว่าเป็นส่วนหนึ่งของการนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับที่แอฟริกานะครับก็มีคนทำแบบนี้แบกไว้ที่หลังแล้วก็วางบนหัว
ครับ นั่นสิครับ
นั่นสิครับคนเคนยาวางบนหัว
ครับใช่แล้วครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ เนี่ยฮะเข้าวางแบบนี้เสียมารยาทนิดนึง
โอ
อ๋อ
เป็นไงครับ
้เก่งเก่งเก่ง
โอ้ยอย่าวางอย่างสบายใจอย่างนั้นสิครับเสียวไส้มากเลยพอแล้วเหอะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อ่า
คุณเอริก
ไม่เป็นไรละครับ
เก่งมากเก่งมากไม่เป็นไรครับไม่
แหม่พอแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าแ
เป็นไร
โธ่
ต่ว่าคุณพ่อครับในห้องนี้ไม่มีแอร์เหรอครับเนี่ย
ครับ อ๋อไม่มีครับแต่อากาศเย็นเพราะเพดานสูงนะครับ
โอ้จริงด้วยนะครับเนี่ย
การประหยัดพลังงานและใช้คุ้มค่านั้นอาจจะดูเหมือนว่าต้องอดทนนะครับแต่พอเราก็สร้างเตาผิงเอาเองหรือไม่ก็สั่งเตาอีโคไว้ใช้สนุกมากเลยคำว่าประหยัดพลังงานนั้นพ้องเสียงกับคำว่าหัวเราะเพราะงั้นพลังงานหัวเราะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มได้และเข้ากับชีวิตประจำวันด้วยนะครับ
อ๋อ อื ม ฮะ
ครับครับ
อืมสุดยอดอะ
โคมไฟในห้องนี้ก็ทำมาจากไม้ที่ทำตะกร้าใส่ฟืน และกระดาษญี่ปุ่นเอามาดัดแปลง อุปกรณ์ต่างๆในบ้านที่ไม่ใช้แล้วจะนำกลับมาใช้ใหม่ ปกติคุณวาดะจะรวบรวมของที่ไม่ใช้แล้วได้ขนาดไหนกันนะ ลองตามไปดูกันค่ะ และที่มาถึงก็คือปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆ คุณวาดะจะมารับถังสีหรือของที่ไม่ใช้แล้วอื่นๆ จากที่นี่เสมอ
ปกติจะมารับได้กี่ถังเหรอครับ
ก็ครั้งละประมาณ3ถังครับ
อ๋อได้หมดเลยนะครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับอ้าวกลับกันเถอะ
อ้าว
โหยอดเลย โอ้โอ้โห ชาวเคนยานี่ทรงตัวกันดีจริงๆเลยนะ โอ้ยอย่าโอนเอ็นสิถือไปจะเร็วกว่าไหมเนี่ย ยอดเลยแต่ผมว่าถือไปเร็วกว่านะ
นะ ไม่หล่นล็อกไม่หล่นไม่หล่น
นะเร็วกว่าอีก
ระวังระวัง
ไม่มีทางไม่มีทาง
ตอนอยู่เคนยาสมัยเด็กๆ คุณเอริกได้ทำสิ่งของต่างๆ จากของไม่ใช้แล้ว วันนี้คุณเอริกจะนำถุงพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาทำเป็นของใหม่ให้พวกเราได้ดูกัน
นำถุงพลาสติกกลับมาใช้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาถุงมาทำเป็นลูกบอลให้ดูกันนะครับเป็นลูกบอลครับ
ครับ ดีนะ
อ้าว
นี่ครับ
ยอดเลย
สมัยก่อนผมก็ใช้เชือกมาพันๆทำเป็นลูกเบสบอลเอาไว้เล่นนะ
อ๋อนั่นสิครับ
อ๋อ สุดยอดอ่ะ
ดูนะครับดูครับดู นี่ครับ
อืม
แล้วเวลาจะตัดเชือกก็ใช้ฟันของเรากัดเอาก็ได้นะครับใช้ฟัน
อย่างเงี้ย
ได้
อ๋ออันนี้ใช้ฟันไม่ไหวละ
เหรอ
อ้าวจริงเหรอครับ
นะครับ ยังไม่เคยลองเลยลองไหมครับมันบางแต่เหนียวนะ
นี่
ถ้าเป็นเอลิกก็ง่ายอะนะ
ของผมเป็นฟันปลอมไม่ไหวหรอก
โอ้ นั่นน่ะสิ เสียวเลยอ่ะอุ้ยขาด
โอ้โห
ขาดแล้วขาดแล้ว
ด้วยอ่ะ
ยอดเลยยอดเลยเก่งมากเก่งมากกินสิงโตได้เลยนะเนี่ย
<laughs> ขาดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ อ่า
ประหยัดอดออมนะครับใช้ของธรรมชาติดีกว่าไปซื้อมีดหรือว่าคัตเตอร์นะครับนี่ครับ
อย่างนี้เอง
ไม่ต้องเป็นของคมๆก็ได้
พูดช้าไปแล้วซื้อคัตเตอร์มาแล้วนะครับเขามีแล้วไม่เป็นไร
ครับครับครับ นั่นสิครับ
แต่ฟันเขาแข็งแรงมากเลยนะครับ
จริงด้วยนะครับ
ฟันคนเราเนี่ยใช้ทำอะไรก็ได้นะครับคุณชิบะตะสมัยเรียนเคยเดินเท้าเปล่าไหมครับ
อ๋อไม่อะครับ
ของผมเวลาไปเรียนจะเดินเท้าเปล่าไปนะ
ครับ
คือรองเท้าน่ะสำหรับเด็กที่ทำคะแนนดีในห้องเรียนพอคุณพ่อเห็นว่าลูกตั้งใจเรียนก็จะซื้อรองเท้าให้เป็นรางวัลนะครับแต่ทั่วไปจะเดินเท้าเปล่ากันนะครับ
อ๋อ
นี่ครับละใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อืม
นี่คุณชิบะตะทำลูกบอลเสร็จแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ
โอ้ โอ้
อ๋อยอดเลยยอดเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมครับ
สิ่งสำคัญคือเวลาที่ม้วนเชือกเนี่ยจะต้อง ยืดแล้วก็พันเชือกให้ได้เป็นทรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ
อื
อ๋อดีจังเลย
ม
ดีนะครับ
ดูทนทานด้วยนะเนี่ย
ดูนะ
อันน่ะ
ปั๊บเป็นไงครั้บนี่
โอ ลูกบอลทนทานโอ้ย
เดาะโชว์เดาะ
เอาไปเลยรองเท้าผมว้
โอ้ยโอ้ยคุณเอลิก รองเท้าลอยแล้ว
เลี้ยวไปโน่นเลย
า
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
คุณเอลิก
คุณเอริกไม่ได้เตะลอยลูกบอลไปแต่เป็นรองเท้าแตะคู่โปรดซะงั้น
ว้าวสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ
นั่นสิครับใช่ใช่ใช่
ครับเสร็จแล้ว
ทำลูกฟุตบอลเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ
จริงด้วย
ใครก็ทำได้ครับนะ
ขอบคุณนะครับ
ยอดเลยเก่ง
ครับไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีครับ
ครับ
ยอดเลยยอดเลยคุณชิบะตะคือว่าผมรู้สึก
โอ้ยสบายจริงๆเลยนะ
หิวแล้วเหรออ้าว
หิว หิวแล้วแต่ผมทำลูกบอลอย่างสุดกำลังเลยนะครับเนี่ย
อืม
ยังเตะให้ดูด้วยผมคิดว่าเราอยากจะกินอะไรดีอะฮะ
อยากกินอะไรฮะ
อยากกินอะไร
มีคอนยากุที่เป็นของดีประจำเมืองโซเรียวนะรู้จักคอนยากุป่ะ
คนยากุไม่รู้จักครับ
ที่ใส่ในโอเด้งนะ
โอในโอเด้งนะครับ
โอเด้งนะเคยกินโอเด้งมาก่อนไหมโอเด้งนะ
อ๋อที่เป็นก้อนเด้งๆอ่ะ
โอเด้งคล้ายๆโอเลี้ยงก็แบบครับก้อน
ไม่ใช่
เด้งเด้งเด้ง
สี่เหลี่ยมสีน้ำตาล
โอเด้ง
ดึงดึง
เด้งดึงใช่หรือเปล่าครับ
ที่นี่เป็นแหล่งผลิต
เออเออ
ผลิตกันที่นี่นะครับ
เป็นแหล่งผลิตเลยนะใช่ใช่แล้ว
ดังนั้นเราจึงไปดูคอนยากุตามที่คุณวาดาแนะนำที่บ้านเกษตรกรท่านหนึ่งกัน
นี่ไงที่เอาไปทำอ่ะคอนยากุนิ่มๆอ่ะ
เอาไม่ใช่หินเหรอครับน่ะ
ไม่ใช่หินนะ
โอ้ไม่ใช่หินนะอ๋อ
เออไม่ใช่ครับ
มันฝรั่งมันฝรั่ง
โอ้มันฝรั่งเหรอโอ้
มันฝรั่งนะ
อ๋อแบบไหนครับเนี่ยฮะ
ไม่เคยเห็นใช่ไหมเป็นมันฝรั่งแต่เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นคอนยากุ
เราไม่เคยเห็นเลยครับในเคนยาก็ไม่มีนะครับเนี่ย
นะ
ครับไม่เคยเห็นจริงๆโอ้
เจ้าหินนี่แหละที่เอามาทำคอนยากุนะครับมันจะนุ่ม
เหรออืม
อืม
ขอดูขั้นตอนการทำคอนยากุมันฝรั่งหน่อยนะคะ
ว้าว
สวัสดีครับ
รบกวนด้วยนะครับ
โอ
โอ้โห้สุดยอดเลย
ยอดเลยหม้อต้มใหญ่มากเลย
<laughs>
ใหญ่นะครับเนี่ย
นะครับ เบิ่มเริ่มเลยล่ะ
เตาแบบอีโคใช่ไหมครับ
ค่ะ
เตาที่ได้เห็นจากคุณวาดะดูไม่เหมือนกับเตาเผาอันนี้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนครับนี่ใหญ่กว่าเยอะเลยครับอ่ะ
เออสุดยอดนะ
สมัยก่อนบ้านเกษตรกรจะมีกันคนละหลังค่ะ
อย่างนั้นเหรอครับ
โอ
เอาไว้ต้มพวกเต้าหู้หรือทำเต้าเจี้ยวนะ
้ โอ
อื
คะ
้
ม
คุณไทเคฮิโร่มิจิโกะเกษตรกรผู้ทำคอนยากุตลอด 40 ปีทำเองคนเดียวมาตลอดตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกมันฝรั่ง
งานนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ
ครับครับครับ
อืม
ใช้แรงเยอะค่ะ
ขอดูหน่อยนะครับครับ
ใช้แรงเยอะเนอะโอ้ย
โอ้ทำอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะมีเครื่องจักรด้วยนะคะ
ต้องใช้แรงมือกวนใช่ไหมครับ
โอ้ครับ
แต่ถ้าใช้มือก็จะอ่อนโยนกว่าค่ะ
ครับ โอ
แล้วก็ใช้ฟืนตรง
้
ครับ
นี้จะทำให้ได้รสชาติที่ดีกว่าค่ะ
อืม
มา โอ้โห แบบนี้ทำให้ผมรู้สึกนึกถึงบ้านเกิดของผมเลยนะครับเนี่ย
เอ๊ะ เฮ้
ครัวของแม่ผมก็ประมาณนี้แหละครับ
เหรอเดี๋ยวที่เคนยาก็ทำแบบนี้เหมือนกันนั่นเหรอ
ใช่แล้วครับ ก็ ใช่แล้วครับ
ทำอะไรอะครับ
แผ่นแป้งจาปาตีครับ
จาปาเต้
จาปาตีครับ
จาปาตีอ่าโอเค
ครับ เวลาตอนปลายปีหรือว่าอย่างช่วงคริสต์มาสเราก็จะมาช่วยกันทำทานกันแบบนี้แหละครับ
จากนั้นนำคอนยากุมันฝรั่งที่บดแล้วมาปั้นอย่างบรรจงทีละชิ้นทีละชิ้น
ปั้นในมือแบบนี้นะคะ
โอ้เหมือนกับขนมโมจิเลยนะครับ
นั่นสินะคะ
โอ้ยอดเลยครับยอดเลยทำกลมๆนะครับสองมือนะครับขนาดเท่านี้หรือเปล่าเอ่ย แบบนี้นะครับนี่
ใช่จ้ะ
ปั้นกลมๆครับ
นวดนวดนวด
ปั้นกลมๆปั้นกลมๆ
นวดครับ ครับ มันอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่ไม่ยากเลยไม่ยากไม่ยาก
กลุกกลุกกลุก ปั้นกลมๆ
ใช้ได้แล้ว
ครับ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 นี่ครับ
ชาวเคนยาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับจากคนเคนยาครับ
ใช่ไหม พูดถึงเคนยาแล้วนะ
ครับมันอยู่แอฟริกา
อาบีอะไรนะ
มีสิงโตเยอะครับ
อาบีเอ๊ะ หืม
สิงโตเยอะสัตว์ป่าแยะครับ
ตอนนั้นที่มีโอลิมปิก
ครับ ใช่ครับใช่
ลูกชายละมั้งนะ
ครับ
อายุ3 ขวบพูดชื่ออาเบเบอาเบเบตอนนี้ยังจำได้อยู่เลยอะ
โอ้ โอ้อาเบเบ้อาเบเบ้เป็นชาวเอธิโอเปียครับเป็นประเทศใกล้กันไม่ใช่เคนยานะครับเป็นเพื่อนบ้านของเพื่อนบ้านอีกทีแต่ใกล้กันนะครับ
อืม
ขนาดอะไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โทษทีนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่าคิดมากแต่รู้จักอาเบเบ้ก็ดีจังนะครับ
ขณะที่กำลังคุยกับคุณทาเคฮิโร่อยู่นั้น คอนยากุมันฝรั่งทำมือในหม้อใบใหญ่ก็ต้มเสร็จแล้วค่ะ
งั้นถือกลับกันเถอะ
ฮะ
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
มีอันที่ไม่สวยอยู่ด้วย
อันเนี้ยเหรอ
อันนี้ไง อะไรอ่ะ
อ้าวโธ่เอ้ย
ฮะ อันนี้เอริกทำใช่ไหม ทำเองใช่เปล่า
ใช่ใช่
ปั้นแล้วเป็นรูไปเลยอันที่คุณแม่ปั้นน่ะกลมสวยเลยนะของคุณเอริกปั้นไม่ดีใช่ไหมเป็นรูๆแบบเนี้ย
คงจะใส่จิตวิญญาณแอฟริกันเยอะไปหน่อยเลยทะลุออกมาไง
เออไม่เกี่ยวกับจิตวิญญาณสักหน่อย
เออต้องเกี่ยวสิ
ไม่เกี่ยวเลยไงกลายเป็นเรื่องจิตวิญญาณไปได้ละคุณนะ
ต้องเป็นจิตวิญญาณแน่ๆเลยนะเนี่ย
ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เพราะอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจิตวิญญาณแอฟริกันเลยเยอะนะครับ
โอ้ย
ยังไงก็ทำออกมาเป็นกลมๆแบบแอฟริกันแล้วนะครับแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ
งง ช่างมันเถอะ เป็นแบบนี้ไปซะแล้ว
ใช่ใช่ใช่ จิตวิญญาณเลยเนี่ย
<laughs> พอเลยเอริกพอแล้ว
ครับ
ช่วงขอดูรูปแบบไม่ทันตั้งตัว วันนี้มาที่เขตนากาคุเมืองฮิโรชิมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะขอดูรูปถ่ายที่ชาวต่างชาติมาถ่ายในประเทศญี่ปุ่น นี่คือคุณมาโก้และคุณมารีน่าชาวอิตาลีที่เพิ่งมาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก และรูปที่ทั้งสองคนถ่ายไว้ก็คือ display ซูชิ
มี display อยู่หน้าร้านด้วยนะคะ เป็นซูชิ
ใช่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะคะ
ล่ะครับ
ไม่เคยเห็นเลยล่ะ
ใช่เลย
ไม่เคยเห็นเลยเหรอคะ
ค่ะ ไม่มีที่อิตาลีนะคะ
อ๋อแล้วได้ลองทานซูชิกันหรือยังคะ
อ๋อ
อ๋อ
ลองแล้วครับ ลองแล้ว
ยังค่ะยังเพราะว่ามีไต้ฝุ่นซะก่อนเราก็เลยอยู่แค่
อ๋อยังนะยัง ครับครับ
ในโรงแรม แล้วร้านก็ปิดกันหมดเลยค่ะ
อ๋องั้นเหรอคะอืม
มาญี่ปุ่นครั้งแรกก็เจอไต้ฝุ่นเลย แถมยังไม่ได้ไปเที่ยวปราสาทโอซาก้าที่ตั้งใจไว้ด้วย
ที่อิตาลีมีไต้ฝุ่นไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยครับ <chuckles>
อื ม
สุดท้ายแล้วทั้งสองจึงไปฆ่าเวลาที่ร้านหนังสือ จริงๆแล้วทั้งสองคนชอบการ์ตูนญี่ปุ่นมาก
รันม่า
ลันมา
รันมาอ๋อค่ะค่ะ
ครับ ชอบมาก
สแลมดังฮะ
สแลมดังว้าว
แล้วก็อะไรนะ
สแลมดังก์ก็ชอบ ใช่ แล้วก็
นารูโตะ
ใช่ ๆ
ฮะ
นารูโตะด้วยโอ้ยยอดเลยค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องที่เล่นฟุตบอลน่ะกัปตัน ซึบาสะ
จำไม่ได้ อะ
กัปตันซึบาสะว้
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋ออืมใช่ใช่
าวพูดเป็นญี่ปุ่นเลยนะคะ
ดูเหมือนอย่างน้อยทั้งสองคนก็ได้สนุกกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นแล้วค่ะ เมื่อนำคอนยากุทำมือกลับมาแล้วก็จะเริ่มทำอาหารกัน และอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ เตาอีโค
จุดไฟด้วยปืนจุดเตานะครับ จากนั้นพอร้อนได้ที่แล้วก็เอาเหล็กสามขามารู้จักไหมครับ
เหล็กสามขานะครับ
เหล็กสามขา
เป็นเหล็กเอาไว้รองหม้อหรือกาต้มน้ำนะครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
วางมาลงไปบนนี้
อย่างนี้นี่เอง
พอทำแบบนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นกาต้มน้ำหม้อหรือกระทะเอามาวางไว้แล้วก็ทำอาหารอย่างสเต็กก็ได้
อ๋อเข้าใจแล้วแค่วางก็ทำได้แล้ว
ใช่แล้วครับ
วางกระทะทอดบนเตาอีโคและนำคอนยากุมาผัด
แค่วางลงไปนะคะ
แค่วางลงไปนะครับเอานะครับระวังน้ำมันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ โอ
โอ
ค้รับ
เสียงน้ำมันดังสู้เลยอะ
โอ้โหร้อนมากเลยนะครับเนี่ย
สู้สู้สู้ไฟแรงนะครับเนี่ย
ยอดเลยใช่ไหมไฟแรงดีนะครับ
ครับ ตอนที่วางลงไปความร้อนขึ้นมาถึงมือเลยนะครับเนี่ย
ว้าวว้าว ถึงมือเลยเหรอ
ครับถึงมือเลยจริงๆรู้สึกร้อนวูบแล้วก็กลับด้านแล้วนะครับตอนนี้นะครับถึงเวลากลับด้านอีกข้างหนึ่ง
ต้องกลับด้านอีกเหรอฮะ
เป็นไงครับ
โอ้โห
เสียงมันน่าทานนะครับ
สู้ซ่า
ครับ
ว้าวใช้ตะเกียบซะ
ใช้ตะเกียบด้วยนะ
ครับครับ
ด้วยเก่ง
ใช้
ครับ
กว่าผมอีกอ่ะ <laughs> เก่ง
เก่งกว่าผมสิเก่งครับเก่งเก่งเก่งมาก
คิดว่าคงได้มาจากประสบการณ์ที่อยู่ญี่ปุ่นมานานนั่นเองแหละครับทำได้ดีกว่าคนญี่ปุ่นอีกนะพอได้ฟังแบบนั้นแล้วก็เลยรู้สึกดีใจมากเลยล่ะครับที่เก่งกว่าคนญี่ปุ่นใช้ตะเกียบเนี่ยนะครับ
ครับ เออ อ๋อ
ดีจัง
สเต็กคอนยากุที่ย่างด้วยแรงไฟร้อนเต็มที่จากเตาอีโคกลิ่นหอมของโชยุและเนยที่โชยขึ้นมาช่วยกระตุ้นความอยากอาหารเหลือเกิน คุณเอริกคะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
คือ มันนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆเลยแล้วก็รสชาตินะครับ
อ๋อ
เหมือนเวลาที่ทานสเต็กเลยนะครับ
ครับ โอ้
รสผักที่ผัดกับเนยก็เข้ากันสรุปแล้วอร่อย อร่อยมากๆครับยอดเลย
อืมคุณเอริกต้องทำตาคมเข้มด้วยนะเพราะแสงจ้าหรือไงครับคุณ
แหม แสงจ้าครับแสงจ้าแล้วก็รสชาติก็ยอดเยี่ยมด้วยเป็นรสชาติที่ไม่เคยทานมาก่อนเลยจริงๆครับนี่อร่อย
เออ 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 ก็เลยต้องทำตาเข้มๆอย่างนั้นนะ
ใช่แล้วล่ะครับ
งั้นทานนะครับ
เชิญเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
อร่อยนะครับ
อืม
ยังไงครับ
โอ้ยอร่อยอะ รสชาติมันซึมเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทำง่ายนะคะ
รสจะออกแนวญี่ปุ่นนะครับใส่โชยุลงไปด้วยทำให้รสชาติเปลี่ยนไปเลยแต่น่าจะเหมาะกับคนญี่ปุ่นนะครับผมว่านะ
อืม
ครับครับยอดเลยครับ
พวกเด็กๆก็ทานกันได้
เป็นคอนยากุ
รสแบบญี่ปุ่นนะครับ
ที่ทำเองจึงอร่อยเป็น
จริงด้วยนะ
ครับ
ดีจัง
พิเศษ
จริง
เลยครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ด้วย
ชอบครับ
ของที่
ครับ
ชอบ
ทำเองจะอร่อยนะคะ
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยมากเลยนะ
ครับ
เมื่อได้เห็นการนำมาใช้ใหม่ของประเทศญี่ปุ่นแล้ว คุณเอริกก็นึกถึงประเทศเคนยาบ้านเกิด
ปัญหารุนแรงของประเทศผมคือการตัดไม้ทำลายป่า ต้นไม้เพิ่งจะโตได้นิดเดียวก็ถูกตัดแล้วละครับ แล้วก็นำไปทำถ่านหรือของใช้ต่างๆ จนต้นไม้แทบจะไม่เหลือเลยนะครับ แต่ว่าผมว่าถ้ามีเตาอีโคแบบนี้นะครับ ก็แค่ใช้กิ่งไม้นิดเดียวมาทำความร้อน เป็นการประหยัดพลังงานที่ดีมากเลยครับ
จริงด้วยครับ
ครับ เรามาช่วยกันส่งต่อภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น แล้วก็ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมนี้ให้คงอยู่ต่อไปกันเถอะนะครับ ถ้ามีเทคนิคแบบนี้ที่แอฟริกาด้วยคงจะดีครับ จากนี้ไปอยากให้ทุกท่านช่วยกันพัฒนา ระวังดูแลสุขภาพให้แข็งแรง จะได้ใช้ชีวิตอย่างสนุก และพัฒนาหมู่บ้านนี้ต่อไปนะครับ และเป็นการรักษาสมดุลของธรรมชาติเอาไว้ด้วย
และนี่คือคุณเอริกผู้ที่คิดถึงประเทศเคนยาอยู่เสมอ
เหมือนพระเอกเทอร์มิเนเตอร์เลยนะ ใครอะฮะ
ตอนหน้าคุณวิกเตอร์ชาวเบลเยียมผู้รักแฟชั่น จะไปพบกับพระเจ้าที่ศาลเจ้าอิซุโมะไทชะ และการถ่ายทำแบบที่ไม่ได้นัดหมายไว้ก่อน
ซุปมิโซะ <laughs> ดีกว่ายากิโทริอีก อร่อย
ความปรารถนาของคุณวิกเตอร์จะเป็นจริงหรือไม่ อย่าพลาดนะคะ
แถวนี้นะคะ
ครับ
ป่าแถบนี้เนี่ยมีหมูป่าอยู่สัก40ตัวเลย
หมูป่าเหรอครับ
ค่ะ
โอ้วันหลังก็เรียกผมนะครับ
ใช่
ผมจะใช้นี่ยิงให้เองนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาหมูป่ามารบกวนอีกนะครับ